ก็สวัสดีนะครับสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 วันนี้เป็นเรื่องของการใช้เทคนิคสีไม้ในการไล่ค่าน้ำหนักนะก็จากคราวที่แล้วนะครับก็นักเรียนก็ทำผลงานออกมาได้ดีนะครับออกมาเป็นเรื่องราวแล้วก็งานค่อนข้างสมบูรณ์เนี่ยหลายชิ้นเลยนะครับแต่บางคนก็ยังมีพื้นที่ของสีขาวเว้นไว้นะครับซึ่งในการวาดภาพแบบเป็นเรื่องราวอย่างเนี้ยไม่นิยมเว้นพื้นที่สีขาวไว้แต่สีไม้อย่างที่ครูบอกอาจจะมีสีขาวบ้างแต่ก็เราก็อาจจะใช้สีบรรยากาศพวกสีฟ้าสีเหลืองระบายรูปๆไปนะครับเพื่อให้ไม่เกิดลักษณะที่มีลักษณะเหมือนเป็นที่ว่างหรือเป็นที่โล่งอยู่นะครับอันนี้เป็นภาพตัวอย่างสีไม้ที่ได้มาจากหลากหลายเทคนิคนะครับไม่ว่าจะเป็นแบบไล่อ่อนตัดเส้นเข้มหรือกดเข้มการให้แสงเงา นะครับคือการใช้น้ำหนักสีเดียวในการไล่ก็จะเห็นว่ามีความสวยงามไปคนละแบบครับก็ไม่มีถูกไม่มีผิดการไล่น้ำหนักสีไม้นะครับมันก็มีหลากหลายวิธีนะครับเดี๋ยวเราก็ลองฝึกเบื้องต้นในก่อนของวันนี้นะครับคือการไล่น้ำหนักแบบสีเดียวจากเข้มไปหาอ่อนเดี๋ยวมาดูกันนะครับทำแบบไหนวิธีการนะครับเดี๋ยวให้นักเรียนไม่รู้มองเห็นไหมอ่ะเดี๋ยวกลับ วิธีการนะครับก็ให้นักเรียนนะครับตีเส้น นะครับเป็นกรอบ ประมาณข้างบนนี้ประมาณ7ช่องแล้วก็ข้างล่างนะครับ1ช่องยาวๆเลยมีลักษณะไซส์เท่าๆกันนะครับ นี่ชัดขึ้นมาแล้วเห็นไหม ก็ใครที่เรียน onsite นะครับเดี๋ยวใบนี้คุณครูจะ เอาไปแจกไว้ให้ในห้องนะครับส่วนใครที่เรียนออนไลน์นะครับนักเรียนก็ save ไปได้นะครับแล้วก็ไปปริ้นนะครับหรือนักเรียนที่ไม่มีเครื่องปริ้นนักเรียนก็สามารถโดยการใช้ดินสอตีกรอบตามคุณครูก็ได้คุณครูไม่ซีเรียสช่องก็อยู่ประมาณ1นิ้ว1นิ้วไม้บรรทัดนะครับนักเรียนก็กะความยาวขนาดให้เหมาะสมนะครับทำลงในกระดาษ A4 หรือสมุดวาดภาพส่วนวิธีการสาธิตและวิธีการทำนะครับคุณครูจะแนบลิงก์ไว้ให้ข้างบนนี้นะครับข้างบนนี้นักเรียนก็กดเข้าไปเลยนะครับจะเป็นลิงก์ในการสาธิตในการระบายนะเป็นสาธิตในการระบายนักเรียนก็กดเข้าไปนะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับในการไล่น้ำหนักสีแต่อันนี้จะมีหลายสีของเรานะครับไม่ต้องไปเลือกหลากหลายสีนะครับพอนักเรียนดูการสาธิตจบเรียบร้อยแล้วนักเรียนก็ลองมาฝึกปฏิบัตินะครับหลักการง่ายๆคือเราพยายามค่อยๆจากอ่อนแล้วก็ไล่เข้มขึ้นไปนะครับทีละช่องทีละช่องทีละช่องก็จะได้ผลงานแบบนี้ส่วนช่องยาวก็รู้จักน้ำหนักการกดน้ำหนักมือเบาน้ำหนักมืออ่อนนะครับให้มีค่าน้ำหนักที่มันกลืนหายกันไปนักเรียนไม่งงนะครับเพียงแค่ว่า นี่ครูอธิบายรายละเอียดอีกครั้งนะครับนักเรียนก็ถ้าเรียน onsite เดี๋ยวครูจะส่งใบนี้ไปให้นะครับไปเอาที่ห้องส่วนใครเรียนออนไลน์ก็ เดี๋ยวครูจะเอาใบนี้ลงไปในช่องทางของ LINE นักเรียนก็เซฟไปปริ้นก็ได้นะครับ ถ้าใครไม่มีเครื่องปริ้นนักเรียนก็ตีกรอบตามที่คุณครูแจ้งไปเมื่อสักครู่นี้ได้เลยนะเวลาเราทำเราก็กำหนดสีที่เราชอบก่อนหนึ่งสี เช่นสีแดงเราก็เริ่มลงนะครับ ค่อยๆไล่ไปจากไล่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 ค่อยๆเข้มขึ้นนะครับส่วนช่องที่2นักเรียนก็ทำไม เริ่มน้ำหนักมือจากอ่อนแล้วค่อยเพิ่มน้ำหนักมือแล้วก็ค่อยๆค่อยๆเข้มค่อยเข้มลักษณะงานก็จะค่อยๆกลืนหายเข้าไปนะครับและที่สำคัญอย่าลืมเขียนชื่อนามสกุลปอเลขที่นะครับ ส่วนนักเรียนที่เรียนออนไซต์นักเรียนก็สามารถส่งงานในอัลบั้มออนไลน์ก็ได้ หรือไปส่งตัวเป็นๆครูในห้องก็ได้เหมือนกันนะครับ ถ้านักเรียนมีอะไรสงสัยก็สอบถามในไลน์ได้เลยนะครับ ก็สอบถามมาในไลน์ส่วนตัวก็ได้ เดี๋ยวพบกันใหม่ใน EP ถัดไปนะครับ สวัสดีจ้า